สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ Wuhan สองพันยี่สิบสาม รอบ หกสิบสี่ คน วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ Wuhan Sports Gymnasium เมืองบูฮั่น ประเทศจีน เป็นรายการใหม่ เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ รองแชมป์ หกหมื่นสามพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ผลการแข่งขันวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช้ระบบ ห้าในเก้า เฟรม ชื่อสีเอาชนะมาร์คเซลบี้ ห้าต่อสี่ เฟรม ชื่อสีผ่านเข้ารอบสามสิบสองคนไปพบกับเซลโกตง แมทธิวเซลเอาชนะ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ห้าต่อสอง เฟรม แมทธิวเซลผ่านเข้ารอบสามสิบสองคนไปพบกับผู้ชนะระหว่างโอลิเวอร์ไลส์กับจัดทัม ส่วน เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ตกรอบ หกสิบสี่ คน รับเงินรางวัล สี่พันห้าร้อย ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมคะแนนจัดอันดับอยู่ที่เดิม ลำดับที่ สามสิบเจ็ด อย่างไม่เป็นทางการ แซมไคกี้เอาชนะไอพีซิงชาดา ห้าต่อสอง เฟรม แซมไคกี้ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับแจ็คดิซอสกี้ เบนเมอร์เทนเอาชนะโดมินิกเดล ห้าต่อหนึ่ง เฟรม เบนเมอร์เทนผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างคริสเวกินกับหลิวเฮาเทียน หลิวเฮาเทียนเอาชนะคริสเวกิน ห้าต่อสอง เฟรม หลิวเฮาเทียนผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับเบนเมอร์เทนส์ ซิงซี่ฮาวเอาชนะไมเคิลไวท์ ห้าต่อสี่ เฟรม ซิงซี่ฮาวผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับสตีเฟนแม็กควาย กงเฉินจือเอาชนะจอร์แดนบาว ห้าต่อสาม เฟรม กงเฉินจือผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับเหอกัวเฉียง แบร์รี่ฮอว์กินส์เอาชนะซันเดอร์สันแลม ห้าต่อสอง เฟรม แบร์รี่ฮอว์กินส์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับเจมี่โจนส์ อาลีคาร์เตอร์เอาชนะเจมี่คลาร์ก ห้าต่อหนึ่ง เฟรม อาลีคาร์เตอร์เข้าเบรก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสิบเก้า แต้ม เป็น century break ครั้งที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด และขึ้นแท่นเป็นผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้ม ร่วมกับอารอนฮิล อาลีคาร์เตอร์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างแดเนียลเวลส์กับสจวตบิงแฮม โจอยู่หลงเอาชนะแอนโทนีแฮมิลตัน ห้าต่อศูนย์ เฟรม โจอยู่หลงผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างเลียมไฮฟิลด์กับนิวโรเบสัน เลียมไฮฟิลด์เอาชนะนิวโรเบสัน ห้าต่อสาม เฟรม เลียมไฮฟิลด์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับโจอยู่หลง แอชลีย์คาร์ตี้เอาชนะอัลฟี่เบอร์เดน ห้าต่อสาม เฟรม แอชลีย์คาร์ตี้ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างหยวนซี่จุนกับติงจิ้นฮุย มาร์ติน โอดอนเนลเอาชนะจอห์น ฮิกกินส์ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม มาร์ติน โอดอนเนลผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับแอรอน ฮิล สือเจฮุยเอาชนะแจ็ค โจนส์ ห้าต่อสี่ เฟรม สือเจฮุยผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับมาร์ค อัลเลน จวดบิงแฮมเอาชนะแดเนียล เวลส์ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม จวดบิงแฮมผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับอาลีคาร์เตอร์ หยวนซี่จุนเอาชนะติงจุนฮุย ห้าต่อศูนย์ เฟรม หยวนซี่จุนผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับแอชลีย์ คาร์ตี้ รอนนี่ โอซูลิแวนเอาชนะมาร์ค เดวิส ห้าต่อหนึ่ง เฟรม รอนนี่ โอซูลิแวนผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับปางจุนสือ และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้ม ไอรอน ฮิลในนัดที่เอาชนะโจ เพอร์รี่ ห้าต่อศูนย์ เฟรม รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน อาลีคาร์เตอร์ในนัดที่เอาชนะเจมี่ คลาร์ก ห้าต่อหนึ่ง เฟรม รอบ หกสิบสี่ คน ไฮไลท์การแข่งขันรายการ Wuhan Open สองพันยี่สิบสาม ของนักสนุกเกอร์ชาวไทย รอบ หกสิบสี่ คน หมูปากน้ำ Noppon Saengkham พบชางอันดา วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้าโมงเช้า ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน สาม ครั้ง หมูปากน้ำชนะรวด สาม ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ World Championship สองพันยี่สิบสอง รอบ สี่สิบแปด คน หมูปากน้ำชนะ สิบต่อเก้า เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา หมูปากน้ำ Noppon Saengkham แข่ง สิบเก้า นัด ชนะ สิบสอง แพ้ สี่ เสมอ สาม ครั้ง ช้างอันดา แข่ง สิบสี่ นัด ชนะ เก้า แพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงแล้ว ถึงแม้ว่า หมูปากน้ำจะมีสถิติที่ดีกว่าช้างอันดา แต่ปัจจุบันมีพัฒนาการแทงที่เฉียบคมมากขึ้น ล่าสุดเพิ่งจะแพ้จัดทำ เก้าต่อเจ็ด เฟรม ในรายการ English Open สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งหมูปากน้ำจะประมาทไม่ได้ ต้องแทงเน้น เก็บแต้ม เก็บเกม ห้ามพลาดลูกง่าย โอกาสจะเป็นของหมูปากน้ำทันที ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ